มาแล้วครับหน่อสับปะรด ชุดนี้เนี่ยผมขอเพื่อนว่าจะเอามาขยายพันธุ์ เพื่อนก็เอาพันธุ์มาจากชัยภูมิ เห็นบอกว่าเป็นพันธุ์ห้วยมุ่น เคยเห็นที่ไร่ของเพื่อนเหมือนกันหัวใหญ่มากครับ และถ้าบำรุงดีๆเนี่ยรสชาติก็จะหวานเหมือนกัน เพื่อนเก็บหน่อสับปะรดที่ไร่มาให้เลย หลายสิบต้นอยู่ เดี๋ยวผมจะเอาไปปลูกพรุ่งนี้ที่พนมทวน ก่อนอื่นผมก็ต้องแช่น้ำยาก่อนครับ ผมจะแช่ทิ้งไว้ประมาณสัก1 ชั่วโมง จะได้เป็นการเตรียมอาหารให้กับต้นพันธุ์ด้วย เพื่อนให้มาเนี่ยมีทั้งเป็นต้นพันธุ์แล้วก็เป็นจุกสับปะรด เดี๋ยวผมจะลองปลูกแยกกันดูนะครับ จะได้เปรียบเทียบดูว่าแบบไหนเนี่ยมันจะให้ผลผลิตได้เร็วกว่า เดี๋ยวผมแช่น้ำยาก่อนนะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยไปปลูกพร้อมกันเลย